สวัสดีครับ วันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมานำเสนอเรื่องการตรวจสอบ สภาพของคลัตช์แรงเหวี่ยง แผ่นคลัตช์ แล้วก็ชุดไอ้เนี่ยครับ จานคลัตช์ข้อขากดคลัตช์อะไรพวกนี้นะครับ ว่า มันเทียบกับของใหม่ แล้วสมควรที่จะเปลี่ยนได้หรือยังอะไรนี่นะครับ สำหรับชิ้นแรกก็คือเห็นด้วยสายตาเลยนะครับ นี่ก็ เกือบจะ เรียบไปนี่แล้วนะครับ แผ่นคลัตช์เนี่ยตรงเนี้ยหากของใหม่เนี่ยหากเรามองจากมุมนี้มันจะเห็นชัดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ แย่มากเลยครับตัวนี้นะครับ ชิ้นที่2ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดแผ่นเพจตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นแล้วก็แผ่นเข้าไปละ ก็อยู่ที่งบของ ลูกค้านะครับ และของเราว่าจะเปลี่ยนไหม แต่หากพอรับได้ก็ยังไม่เปลี่ยนก็พอรับได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวที่3ก็คือนี่นะครับ ผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงนี่นะครับ ดูนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาของเทียมนะครับ นี่แกะเลยนะ แกะกล่องมาเทียบกันดูเลย <coughs> ว่ามันจะ แตกต่างกันยังไง มันเป็นเขาเรียกว่าให้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับ นี่ไงครับ ตรงนี้มันจะโผล่มาเลยนะครับ ผ้าตัวนี้ โผล่มาจากเรือนเหล็ก อ่ะลองดูของนี้ของนี้ ไม่เห็นเลยนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มีเส้น ลึก ไม่เท่าไหร่นะครับ หากเลือกได้ก็ให้เปลี่ยนตัวนี้แทน ตัวนี้จะถูกกว่าของเทียมเนาะ เปลี่ยนตัวนี้เข้าไป สุดท้ายก็คือ JD ก็ได้อะให้ดู JD คัด นี่ผม ของใหม่นี่แหละ แต่ผมเอาไปลองดูแล้วเนี่ย ของใหม่เนี่ยมันจะไม่มีรอยอะไรเลย อันนี้เอาไปลองแล้วดูแล้วก็ มีรอยแต่ว่าไม่มีมันไม่ได้ลึกนะครับ นี่ของใหม่ ก็ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ของใหม่เลย ก็หากว่าเราอยากจะเซฟงบประมาณก็ให้เปลี่ยนแต่ตัวนี้ แล้วก็แผ่นคลัตช์ แต่หากว่างบเรามีนะครับ ก็สามารถยกได้นะครับ เนี่ยยกหมด แล้วก็แผ่นเพจนี้ เปลี่ยนไปเลยครับสองตัวนี้ แต่ว่าหากว่าของประทังไปก่อนก็ สามารถที่จะใช้คู่นี้ต่อไปก็ได้อีก แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ <coughs> ดูไม่ยากครับดูนี้ ดังนี่ บางทีหาไม่เจอตัวนี้ครับ หากประหยัดก็ เอาไปย้ำคลัตช์ใหม่นะครับ ที่ผมไปย้ำนี่ประมาณ150 บาท แต่เบิกใหม่ ของศูนย์แท้เลยนะครับ200 กว่าบาทผมไปเบิกมาละ ส่วนใหญ่ก็ ชั่งใจว่าจะเบิกหรือไม่เบิกอะไรเงี้ยครับ ดูงบประมาณตรงนี้มันบานปลายไหมหากไม่บานปลายก็จะเบิกใหม่ไปเลยเหมือนกันนี่นะครับ ตัวนี้ ได้ของใหม่เลยไม่ต้องไปย้ำ การตรวจสอบก็ง่ายมากนะครับนี่นะครับตรงนี้ ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เดินหน้าถอยหลังนี่ชัดเจนเห็นไหมครับตรงนี้ นี่ไง ก็ เอาไว้เป็นคลิปในการประกอบการพิจารณาในการซ่อมและประเมินค่าซ่อมโดยรวมนะครับของรถลูกค้าหรือว่ารถของเรานะครับเอามาฝากกันแค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ